สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ เรามาสรุปผลฮานอยวันที่ 24 นะคะ ก่อนจะไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางสื่อกลางการนำเสนอเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และบวกลบคูณหารตัวเลขเพื่อฝึกสมองเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจทุกครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋า เรามาสรุปผลกันเลยนะคะ วันที่ 16 วันที่ 24 พี่ใจก็ให้เด่น 6 กับ 1 วิ่งรูดไปกับ 3 นอยเด่นนะคะ ปกติพิเศษ VIP เนาะ แล้วก็ พี่ใจวางให้เด่น 6 นะคะ เด่น 6 ก็รูด 60 ถึง 69 เด่น 1 รูด 10 ถึง 19 นะคะ วางเจาะรอบให้ 6 พิเศษกับปกตินะคะ 1 ปกติ VIP นะคะเพื่อนๆ โอเคเรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆจะ เฉพาะกิจนะคะ เอาสรุปก่อนเพื่อนจะขอโทษขออภัยมาสรุปผลนะคะ เฉพาะกิจ 972 นะคะ ล่าง 79 นะคะเพื่อนพิเศษ 804 60 นะคะ ปกติ 38960 นะคะ VIP 99119 นะคะ ก็มาดูเลย ของพี่ใจวันนี้ ไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีทั้งบนทั้งล่างทั้งตัววิ่งเลยนะคะ ส่วนพิเศษตัววิ่งไม่มีนะคะเพื่อน แต่ว่าพิเศษพี่ใจก็มีวางเนาะพิเศษเด่น 6 พิเศษให้นะคะ เข้าที่ 60 เนาะ เข้าที่ 60 ตัวรูดนะคะ ตัวเจาะไม่เข้าพี่ใจบอกเลยว่าถ้าเกิด ใครไม่ชอบตัวที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถจะเลือกเอาได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อไปนะคะ ต่อไปรอบปกติค่ะรอบปกติพี่ใจก็วางที่เด่น1กับ6ให้นะคะเด่น1กับ6ให้วางที่รอบปกติเนาะ ก็เข้าที่ ตัวเด่นวิ่ง6แล้วก็60 2เด้งแล้วนะคะ60 2เด้งวันนี้ทำงานดีมาก6ไปรอบ VIP ค่ะเพื่อนจ๋ารอบ VIP นะคะพี่ใจก็วางตัวเด่นตัววิ่งให้ก็ไม่เข้าเหมือนกันวันนี้ สุดๆเลยพี่เพื่อนๆจ๋าไม่เข้าเลยค่ะไม่เข้าเลยเนาะ แล้วก็เรามาดู 91 91 มี 19 ตัวกลับนะคะเพื่อนๆตัวกลับวางให้ปกติ VIP เนาะ ก็เข้านะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็ 91 ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ 9119 แล้วก็ 16 นะคะ 16 เพื่อนๆจ๋า16 ก็อยู่ในเด่น 116 แล้วก็จะอยู่ใน 6061 ตัวกลับนะ1661 ตัวกลับเข้าเหมือนกันหมดเลยเพื่อนๆจ๋า วันนี้ 6 กับ 1 6 ก็ 2 เด้ง 1 ก็ 2 เด้งนะคะเพื่อนๆโอเคเราไปต่อของวันที่ 25 กันนะคะเพื่อน วันที่ 25 วันนี้พี่ใจได้เด่น 3 ตัวเนาะ3นอยเจาะเด่นพิเศษปกติ VIP นะคะ วิ่งรูดไปกลับนะคะเพื่อนวิ่งรูดไปกลับทุกครั้งนะ ให้เด่น 6 2 0 นะคะ ขออภัยค่ะ รูดก็60ถึง69มาได้มาอีกนะคะเพื่อนจ๋ามาเร็วมาอีก วันนี้พี่ใจคิดว่ามัน ล็อกแน่เพราะว่าพี่ใจนั่งดูเขาถ่ายทอด มันหยุดแล้วพอหยุดไปสักพักหนึ่งแล้วหมุนต่อค่ะเพื่อนจ๋า2ก็20ถึง29เนาะ แล้วก็0ก็00ถึง09ค่ะเพื่อนๆแล้วก็วางรอบให้6ปกติพิเศษนะคะเด่น6อ่ะเด่น2ก็ปกติ VIP นะคะเด่น0ก็พิเศษ VIP คือพี่ใจวางรอบให้เพื่อนๆไม่ชอบนะคะเพื่อนไม่ชอบหรือเพื่อนๆไปดูของ อาจารย์แอดมินท่านอื่นนะคะที่ชอบชื่นชอบก็สามารถที่จะไปเทียบไปจับกันได้เนาะเลือกตัวเด่นได้ตามใจได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ใจก็วางเด่นอีกนะคะเพราะว่า ปกติเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าแล้วเนี่ยมันเข้าติดต่อกันมาหลายวันเนี่ยมันเข้าติดต่อกันมาหลายวันแล้วเพื่อนๆอย่างวันที่23เนาะเข้าทุกหน่อยเห็นไหมคะตัววิ่ง พอมาวันที่10 24แป๊กหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะเนี่ยเดี๋ยวพี่ใจให้ดู เสียเวลานิดนึงนะก็ดูนิดนึงนะคะเพื่อนๆเห็นไหม มันเข้ามาหมดเลยอ่ะมันเข้ามาแล้วพี่ใจก็ อันนี้ของลาวเดี๋ยวพี่ยังไม่สรุปเดี๋ยวจะสรุปของลาวด้วยวันต่อไปนะคะเพื่อนๆเรามาดู เด่นพิเศษเด่นเฉพาะกิจคือ5กับ3วันนี้นะคะเพื่อนๆพิเศษก็159อันนี้สามารถที่จะเป็นตัววิ่งหรือตัวหลักร้อยได้นะคะปกติก็806นะคะ VIP 027วันนี้พี่ใจวางให้3ตัวเลยเนาะ วางให้3ตัวเลย อันนี้คือวางให้ เพื่อนๆเทียบนะคะเพื่อน แล้วก็มาเปรียบเทียบเอาที่ตัวเด่น3น้อยนี่ก็ได้นะคะเพื่อนจ๋า ก็สามารถที่จะหยิบจะจับไปซื้อขนมได้นะคะคำเตือนอีกอันก็คือถ้าเกิดเราซื้อขนมถูกปากถูกใจแล้วนะคะเพื่อนๆหยุดซื้อค่ะอย่ากินเยอะอย่าไปกินอย่างอื่นต่อไปนะคะเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะพี่ใจพูดแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นรอบเฉพาะกิจได้แล้วเราแค่นั่งลุ้นเขาเรานั่งลุ้นเขาไม่ต้องต่อนะคะเราจะได้เก็บทุนไว้ไปซื้อขนมพรุ่งนี้ต่อนะคะวันนี้เราได้กับข้าวอะไรเงี้ยเราก็หยุดนะคะเพื่อนโอเคค่ะพูดมาเยอะเดี๋ยวจะรำคาญเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนขอให้ปลอดภัยนะคะ ออกนอกบ้านก็พกเจลพกแอลกอฮอล์ใส่แมสเนาะ นะคะเพราะว่าที่บ้านมีคนมาแจ้งทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ลาไว้เท่านี้และขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกับพี่ใจทุกวันทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ